สวัสดีครับ มาดูผลงานช่วงบ่ายของเจ้า XCMG ครับช่วงเย็นครับผม เนี่ย กับการแต่งขอบสระครับ ที่จริงเราไม่แต่งก็ได้แต่อยากทำให้สวยงามก็แต่งฝั่งนี้ผมให้ดูสวยงามครับผม แต่งให้เขาครับให้มัน ดินไม่มาไม่หมดครับไม่พอก็เลยแต่งให้เขานิดนึงครับผม เมื่อวานก็แต่งฝั่งนี้ไปแล้ว นี่เรียบร้อยครับ นี่เป็นสระเก่าครับผมก็ได้สระอีกลูกหนึ่งตรงนี้เลยครับผมเนาะ สระเก่าเสียดายครับผม ถ้าตรงนี้เป็นบ่อใหญ่ตรงก็โยนดินมานี่หมดครับผมเต็มสระเก่านี่ก็คือ สะดวกสบายเลยครับตรงนี้เนาะ อันนี้เลยทำไม่ได้เลยครับ ก็เลยมาดูผลงานของอาจารย์ปอนครับโท12ครับ ผลงานของเรา ก็เหลืออยู่เคลียริ่งฝั่งนี้ครับนิดๆหน่อยๆแล้วก็ตรงนี้ครับผม ดึงดินตรงนี้มาครับก็แต่งคันตรงนี้ครับ แต่ง slope ตรงนี้ครับก็คือจบแล้วครับฝั่งนี้ ก็จะเคลียร์ตรงนี้จบแล้วครับ แล้วพรุ่งนี้ก็แค่ ดึงดินเป็นโคกครับทอยดินเป็นนา ให้ดูฝั่งนี้ครับดูมุมนี้ครับผมของการทำงานของเราของการจะได้เห็นภาพหลายๆมุมครับผมเนาะ ให้ดูช่วงบ่ายนี่ฮะ เห็นมุมนี้ฮะในมุมนี้เสร็จแล้วครับผม ดูมุมที่เสร็จแล้วแล้วก็ ตรงนั้นจะเป็นคลองไส้ไก่ครับที่อาจารย์เจต เนี่ยของเจ้า XCMG กำลังเปิด นะฮะ ก็เรียกว่าเปิดคลองไส้ไก่ออกครับผมไปเชื่อมกับคลองไส้ไก่วนรอบสระครับผมตรงนั้นครับ นี่ฮะ สวยงามครับผม ก็เราทำมาหลายแปลงแล้วก็เข้าใจ เรื่องงานครับก็ ออกมารูปนี้แหละครับผมเนาะเนี่ย สวยงามครับผมบ่อนี้ถือว่าสวยงามผมก็ชมในเรื่อง บ่อนะครับก็สวยงามแล้วก็พื้นที่ก็ท่านก็แจ๋วแล้วเนี่ย ก็ทางนี้เรียบร้อยครับก็จะเหลือแต่เนี่ย ดึงตรงนี้ครับผมก็จบแล้วทีนี้ฮะ ดึงขอบตรงนี้ก็คือ ฝั่งนี้จะจบ แล้วก็เหลือแต่ฝั่งนู้นนิดเดียวครับผม ทีนี้ก็มีปัญหานิดนึง ทางแปลงที่จะไปต่อไปนี่คือปัญหาเรื่องของการ ไม่จบ เรื่องของการตัดต้นไม้ออกจากแปลงครับ มันก็เลยมีปัญหาตรงนี้นิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะย้ายคันหนึ่งไปก่อนครับ ย้ายเจ้า SK 200 SM ครับ จานเจดครับ กลับกระสังก่อน ก็จะให้ มือโทหนึ่งของเราครับจานปอนเป็นคนเคลียร์ นะฮะ จานปอนจะเป็นคนเคลียร์ เคลียร์บ่อเหลืออีกบ่อหนึ่งได้ครับทารานาวา ผมว่าไม่มีปัญหาสำหรับจานปอนครับ นี่ครับ ปอนนี่เคยขับขุดบ่อจานปอนเคยขับขุดบ่อลึกครับแล้วเรื่องแต่งสระแต่ง slope ในจานปอนฝีมือครับการวางตำแหน่งพงกีเนี่ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะครับผมทำได้สวยงามแล้วก็เป็นคนที่สะอาดครับ คือปล่อยผ่านไม่ได้ครับต้องทำให้สะอาดก็เลย เนาะแล้วเก็บรายละเอียดมากครับน้องเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องรายละเอียดการทำงาน นี่ฮะ สวยงามครับผมไม่น่ามีปัญหาครับกับการสวยงามความสวยงาม ตรงนี้จะทำเป็นคันสระออกมาเนี่ยเป็นผัก ให้ดูมุมนี้ฮะ ตรงนี้จะเป็นคันใหญ่เลยครับผมเนาะ สบายๆครับตรงนี้ ปลูกอะไรกัน ก็ได้ครับตรงนี้ ต้นไม้ครับผม ไม้ผล ได้สบาย เนี่ยเหลือตรงนี้หน่อยครับอาจารย์ปอนจัดการแต่ง slope ตรงนี้ก็คือจบแล้วแหละครับ ไม่มีปัญหาอะไรละ สวยงามครับผมเนี่ย บ่อที่มันจอใหญ่มหาศาลบ่อใหญ่อลังการจริงๆครับ การทำงานของเราในวันที่5สวยงามครับผม วันนี้เราว่างเนาะ ก็ได้มาดูทีมงานอยู่กับทีมงานตั้งแต่ตอนเที่ยงมาก็เลยได้ถ่าย YouTube ให้ เพื่อนๆ พี่น้องที่รับชม YouTube ได้ดูกันครับผมเรื่องของการโคกหนองนา ดูเรื่องของ รถครับผม ก่อนคนละเอียดมากครับเอาสักทุกช็อตเลยครับผมเนาะ ไม่ให้เหลือเลยครับเอาเล่นทุกช็อตเลย จะไม่ให้ดินกองแล้วว่าจะเคลียร์ให้จบ นิ่งมากน้องเนี่ยคือขับรถใหญ่เหมือนกับขับ รถเล็กเลยครับผมเนาะ การ control เนี่ยเนียบกริบเลยครับ ฝีมือจริงๆครับผม คล่องตัวครับ คนทำงานเกี่ยวกับรถ บางทีเราสนใจเราชอบครับ การขับรถแมคโครเนี่ยครับเนาะ มันต้องอยู่คนเดียวครับผม เหมือนกับทำงานคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ต้องอ้าปากมาคุยกับใครได้ครับทำงานก็คือ ทำงานคนเดียวเลย ไม่ใช่ทำงานก็มีเพื่อนมีฝูงอยู่ทำด้วยกันหัวเราะกันไป ไม่ใช่ครับ อันนี้การขับรถแมคโครก็คือ อยู่ข้างในครับแล้วก็งานนี้ยิ่งกดดันครับ งานต้องอ่านแบบครับกลัวพลาดครับ ไม่เหมือนงานขุดอย่างอื่นครับงานอย่างนี้มันมีสิทธิ์ ปวดหัวกว่างานอย่างอื่นครับผมเพราะว่า มันเป็นงานปั้นโคกหนองนาครับ นี่ฮะเคลียร์ริ่งได้สบายๆครับไม่ต้องให้มันแน่นมากเพราะท่านแน่นปั๊บมันจะปลูกอะไรไม่ขึ้นครับไว้อย่างนี้แหละครับ ดินเหนียวล้วนๆครับตรงนี้ สวยงามครับสวยงาม เด็กคนที่มือครับ คลิปครับ ก็เหลือแต่งคันแล้วครับทีนี้ แต่งคันฝั่งนี้ก็ไม่ยากมากครับก็ ใช้ประสบการณ์นะครับผมในการแต่งคันเอา ไม่ยากครับ เรียกว่าแต่งคันสระ จะไล่แต่งของฝั่งนู้นมาครับ ฝีมืออยู่แล้วครับไม่มีปัญหาครับ สวยงามครับทำออกมาแล้วบริบทพื้นที่นี้คือแจ๋วเลยครับผม น้องอาจจะไปเคลียร์ตัวไหนก่อนเนี่ยอ๋อ แต่งสระฝั่งนี้มาแล้วผมนี่ฮะ นี่ก็เกิดปัญหาจากหน้างานก็มีทุกอย่างครับเนาะปัญหากับรถเรามาทำเดี๋ยวก็ยังปัญหาเรื่องของสถานที่ครับผมเนาะ เนี่ย บ่อที่น้องขุดไปเสร็จ ก็สวยงามครับ นี่ฮะ ให้ดูผลงาน ช่วงเย็นกัน ถ่ายแต่ที่เดิมๆครับเนาะแต่ว่า ให้ดูแล้วชอบใจครับ พอได้จบงานขึ้นมาจะดูสวยงามมากครับ เสมอกริบครับผม ก่อนนี่คือจะมีทักษะในเรื่องการแต่งเรื่องการลูบครับผมเนาะ น้องจะเคยงานทำงานขุดสระมาก่อน และเป็นคนที่เข้าใจงานครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานสำหรับขุดโคกหนองนาครับทีมงานขุดโคกหนองนามืออาชีพครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ